สวัสดีครับ ผมพงศธรวีระโชติเสถียรนะครับ ในรายการหวานเป็นลมขมเป็นยา วันนี้เรามาชมเภสัชกรรมไทยภาคปฏิบัติเตรียมตัวสอบภาคปฏิบัติกันนะครับ ไปดูกันครับ หนึ่ง มะลิ เป็นไม้เถายืนต้น จัดอยู่ในประเภทเถาเขื่อ อยู่ในยาหอมเทพจิต หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ส่วน น้ำกระสายยาแก้ลมบาดทจิต สรรพคุณยาหอมอินทจักร อยู่ในพิกัดเกสร ห้า เจ็ด เก้า ถ้าเป็นดอกมะลิแห้งยังคงรูปดอกมะลิชัดเจน รสดอกหอมเย็น สรรพคุณทำจิตใจให้แช่มชื่นแก้ไอ แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้เจ็บตา แก้จำ เดิมน้ำเย็นลอยดอกมะลิหอม แก้ร้อนในกระหายน้ำ แช่มชื่น สอง เกสรบัวหลวง จุลพิกัดต่างกันที่สีแดงขาว อยู่ในพิกัดเกสรทั้ง ห้า เจ็ด เก้า อยู่ในพิกัดตีเกสรมาศ ตีเกสรเพศ ลักษณะเกสรเส้นเล็กๆยาวๆสีเหลือง ถ้าใหม่จะออกเหลือง รสเกสรฝาดหอม สรรพคุณชูกำลังให้ชื่นใจ บำรุงครรภ์รักษา แก้ไข้รากสาดหรือไข้ท้องเสีย ดอกฝาดหอม สรรพคุณบำรุงครรภ์แก้ไข้ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคลิปดีๆจะเสิร์ฟไปถึงมือถือท่านและคอมพิวเตอร์ท่าน